สวัสดีค่ะ ทักทายจากสาวสุรินทร์ในต่างแดนจ้า มาชมบรรยากาศสวยๆกับสาวสุรินทร์นะคะ สาวสุรินทร์ก็จะใส่แมสนะคะ ไปชมกันเลยนะคะ หนูใส่แมสขึ้นมาข้างบน ทุกคนมองหนูเต็มเลยว่านี่เป็นอะไรวะเนี่ย <laughs> บอกฉันไม่ได้เป็นอะไร ฉันใส่ป้องกันตัว เพราะอากาศมันเย็นมากเนาะ ที่นี่เออฝรั่งเขาไม่ใส่แมสกันนะคะ สาวสุรินทร์ก็จะใส่นะคะ ไม่สนนะคะ เขากำลังออกมาเล่นหิมะเต็มเลย ว้าว สนุกสนุก อันนี้อยู่บนเขานะคะ เขาจะสไลด์กันลงมาจากเขา น่าสนุกดีเนาะ เดี๋ยวสาวสุรินทร์จะซูมเข้าไปอีกนิดนึงเนาะ ปาด เป็นตะมวนแท้จ้า สู กำลังทยอยกันมาเล่นเต็มน่ะนะ อันนี้หลังบ้านหนูนะ ไม่ได้ไปไกลจากเหมือนคนอื่นหรอกค่ะ มาเล่นหลังบ้านนะคะ มาเล่นในสวนองุ่นจ้า หลังสาวสุรินทร์ยืนอยู่ก็เป็นสวนองุ่นนะคะ นี่เป็นสวนองุ่นเลย ไร่องุ่น เราไม่ต้องขับรถไปเล่นไกลเนาะ เล่นตรงนี้ก็ได้จ้า <laughs> ว้าว เย็นมือ สาวสุรินทร์ถอดถุงมือออก เพราะว่ากดโทรศัพท์ไม่ได้ค่ะ อันนี้คือหมู่บ้านนะคะ บ้านที่สาวสุรินทร์อยู่จ้า อยู่บนเขาบนตีนเขาเลยจ้า เราจะมาอยู่เด็กๆกันเล่นดีกว่า เราจะเราจะรอดูเขาสไลด์ลงมา <laughs> ผู้ใหญ่ก็สนุก เด็กก็สนุก ว้าว super super <laughs> ว้าว ว้าว super ฮัลโหล Nochmal Nochmal bitte ซาซินบอกเขาว่าให้เอาอีกครั้งหนึ่ง ว้าว super super let's go Gut gemacht มาดูเขาเล่น snow นะคะ สไลด์จากบนเขาค่ะ สายชุนก็เดินถ่ายอยู่ตรงเนี้ย มาดูเด็กๆเล่น snow นะคะ หลังบ้านจ้า ว้าว super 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 อายุน่าจะประมาณเจ็ดแปดขวบ ลากขึ้น สไลด์ลงแล้วก็ลากขึ้น แค่นี้เขาก็มีความสุขแล้วนี่เห็นไหมย่า super super
Du willst danach wieder fahren? Okay, dann gucke ich jetzt gleich.
นะ ลากขึ้น ว้ายว้ายว้าย โอ้ย
For the other one. These ones are truly amazing. Here. Then ask for the other one. There's another one. I get to try real. Remember, there's another one. I get to try real time.
ลบลบลบ
That one.
เนี่ย
The red one. You see the light out there? Mm, come on, you can.
ห่วงยางลอยน้ำนี่แหละ ลงมาแล้ว <laughs> ว้าวซุปเปอร์ สาวจรินก็เดินลัดมาในป่านะ เดินเขาเล่นอยู่บนเขาน่ะ โอ้ยเหนื่อยไหม ไป เดินมากับสาวสุรินเลยเด้อ สิปีนเขาขึ้นกลับบ้านละ อึ๊บ อึ๊บดีนะรองเท้าดีหน่อย ใส่รองเท้าตัวดีฮะ ฮึบว้าว ฮึบอุ้ยลื่นไหมลื่นไหมลื่นไหม ไปเกาะไม้ก่อน โอ้ย อึ๊บอ่า ทางไหนเนาะบาดนี้ โอ้ย ทางนี้ตี เอา ไอ้ฉันจะปีนขึ้นมาทำไม เอ้ย อึ๊บ เดินกลับบ้านจ้า แบตเตอรี่จะหมดไหมเนาะ เราเตือนว่าเหลืออีกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทางไหนซ้ายขวา ทางนี้มั้ง สิหลงป่าบ่เนาะ กลับบ้านแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะจ๊ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมจ้า ห้วยไปทางไหนละบัดนี้ ไปมั่วละบ่เป็นหยัง ถือนั่นละ เห็นกองฟืนแล้ว โอ้ย โอ้ย ดูมันลึกขนาดไหนเฮีย รองเท้ายังจมอ่ะ